นี่จะเป็นด้านกล้วยหอมทองครับ มะเขือยาว กล้วยหอมทองครับ กล้วยน้ำว้า มะเขือสะระเน พริก กับตลาดนัดวันเสาร์ครับอำเภอคงมะละกอแขกดำ แตงโม หวานเจี๊ยบแตงโม
หวานเจี๊ยบเลยป๋านี่สิบห้าบาทนี่ป๋าใหญ่ๆนี่
ครับ ไม่ ขายได้ไงครับสิบห้าบาท แดงแจ๋
ราคาประหยัดป๋า
เนาะ
ครับผมเศรษฐกิจมันไม่ดีครับผม
หวานใจประชาชน ใช่ใช่ สับปะรดครับ
ดูแลหวานกรอบครับ
หวานกรอบครับคูเล หวานไม่ได้ไปปวดฟัน <laughs> ตรงนี้จะเป็นด้านปลาครับ ปลามาแล้วจะปลาบลอง ปลาจ่อม ปลาต่อนครับนี่ปลาสวายปลาส้ม มีหลายอย่างครับ ปลานงอันนี้เนาะ
ปลาโน
ปลานงครับ
ปลาร้าบองแม่มีสุกกระดิบจ้า
นี่ครับผมพ่อค้าเข้ามาละ
อันนั้นครึ่งโลจ้ะแม่
พริกหอม กระเทียมพริกแห้งปลาป่น ตรงนี้ก็ ผลไม้ ฟักทอง มัน อันนี้อะไรก็
บัวหิมะ
บัวหิมะขายโลเท่าไหร่
สี่สิบ
ไม่ได้ตังมาเลย สับปะรดครับ เอ็มเอ็มครับโดนัทครับฝั่งนี้โอ้คือได้มาตั้งทางนี้ละวัน
มื้อนี้บ่มีที่จ้ะ
มาอันเมคามาหลายนะมื้อนี้เนาะ
บ่มีที่เลยได้มาตั้งหม้องนี้จ้ะ
อ่าขายดีคือเก่าได้เลยครับ
จ้าสาธุสมพรปาก
เดี๋ยวคนก็เดินแล้วครับ วันนี้มาถ่ายบรรยากาศครับตลาดนัดเมืองคงวันเสาร์ตอนเช้าครับ
โดนัททำมาใหม่ๆเลยนะจ๊ะแป้งนุ่มค่ะ
ครับ หอมกลุ่นเลย <coughs> แหนมทอดครับแหนมทอด
เดือน พอเดือน
สวัสดีจ้า
ค่ะสวัสดีค่ะ
มาซื้อวันปีใหม่
แหนมทอดครับ ห้าบาท
ไม่ได้เลี้ยงน้องให้
ทอดสดๆเลยครับ เอาเลยครับถ่ายคลิปครับ ตรงนี้จะเป็นด้านขนมครก ครกโบราณ
โบราณครับ
โอ้น่ากินครับมาเลยครับวันเสาร์ตอนเช้าตลาดนัดเมืองคงครับ สินค้าเยอะแยะมากมาย มีลูกชิ้นหนึ่ง อ๋อหุยหวนเลยเนาะลูกพี่เนาะ
อ้าวห้าบาทสิบบาทลูกพี่ครับ
จ้าจ้า ครับสวัสดีครับ
อ่าอันนี้รายการ YouTube อะไรนะมาหาไม่เจอ
YouTube ตาอีทพาเที่ยวพี่
นี่มาเที่ยวนะนี่พาเที่ยว YouTube อ่ะ
เออเข้าไปเลยครับ เดี๋ยวจะเห็นเออจะเห็นสามีเลย
เข้าไปเลย อ่า
อืม เวเฟอร์
พี่สาวพี่สาวพี่พี่สาวอยู่พี่สาวอยู่สุพรรณ
พี่สาวอ๋อ ครับ
อ่า
เนี่ยจะเห็นตัวเองเนี่ยอยู่ทั่วโลกเลยครับ
เห็นทั่วโลกเลยนะ
ครับเวเฟอร์ครับนี่มีหลายไส้ครับลูกเกดฝอยทอง
ครับยี่สิบบาทยี่สิบบาทเองครับ
ครับ
ครับ อร่อยนุ่มแป้งนุ่มครับ
ครับเนี่ยเดี๋ยวไปนี่ก็ไปอัพลงแป๊บเดียวได้เห็นแล้ว ฝั่งนี้จะเป็นหมูปิ้ง
ไก่อกไก่ไก่อบค่ะ
ไก่ปิ้ง ไก่อบน่ากินมาก
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
<coughs> รองเท้าครับรองเท้าแฟชั่นสวยๆห้าสิบบาท ฝรั่งกิมจู ครับปลอดสารพิษ ฝรั่งบ้านใช่ไหม
จ้าฝรั่งบ้านจ้ะ
มะเขือครับ ขนมฟักบัวครับ
ขนมฝักบัวจ้า
มีกรอบ อันนี้กรอบใช่ไหมจ้ะอะไรนี่ ขนมห่อนี่
ใส่ไส้นะยายใส่ไส้กับเปียกปูนค่
เปียก เปียกปูน
ใส่ไส้กับเปียกปูน
ะ
ครับ
ขนมโบราณโบราณ
ขนมโบราณครับอันนี้ไม่มีสารพิษอะไรน่ากินมาก แต่ก่อนเรากินแต่นี่แหละเนาะป่าเนาะ เป็นเด็กหน่อยเปียกปูน
ลูกมาขายแต่ตอนไหนน่ะแบบนี้
จ้า
จ้าขับปาดขับปาดว่ะ
จ้า
<laughs> ลูกหลายก็ทำอันนี้เดี๋ยวนอนเลี้ยงกันเนาะ
จ้า
คนเฒ่า
วันนั้นซื้อไปโคราชอ่ะ
ฝั่งนี้ก็โอ้โหไส้กรอกครับดูดูเออของ
ยังหล่อเหมือนเดิมนะคะ
สามไม่ครับ
ครับเหมือนเดิม
ดาราตลาดนัด
จ้ะเมื่อวานนี้ไม่ได้ไปหรอก
เนี่ย
ปวดฟันวัน
เออ ดีเลยแหละ ไม่ไปคนกินแบบ
อืม นี่ขายดีใช่ไหม
สามไม่ครับ
ครับ
จ้า
ร้อนๆเลยครับไส้กรอกวันเสาร์นะครับอำเภอคงตอนเช้า ครับ เอาไปดูเจ้าของหนึ่งเด้อ
จ้า
ขอบคุณครับ
เออ ฝั่งนี้ก็ถังทองเหมือนเดิม
รอบเลยจ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับถังทองน้ำหลอดครับ
เข้าไปดูให้ทุกรอบ
ครับ นี่หากินกับมีหลายใส่ มานะครับทำใหม่ๆสดๆทุกวันครับ
ค่ะ
เดินมากคอแห้งก็น้ำหลอด มีหลาย นี่ครับกาแฟชานมชาเขียว ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับตาอีทพาเที่ยว ขอบคุณครับ วันนี้รองเท้าครับเท้าสวยๆ เจ็ดเก้า
ครับ
ครับ สวยๆครับมีหลายแบบหลายทรงของเด็กของผู้ใหญ่ เข้าไปดูหน่อยนะครับพี่ YouTube ตาอีทพาเที่ยวนะ
ครับ
ตาอีทพาเที่ยวนะครับเข้าไปดูหน่อย YouTube YouTube
ของอะไรครับ
ตาอีทพาเที่ยวครับ
อีทเนาะ
ครับ จะเห็นเลย ตลาดนัดวันเสาร์ครับเมืองคง
ค่ะ
ข้าวเต็นครับ
จ้า
ถุงละยี่สิบ ทำใหม่ๆสดๆครับ
ค่ะ
มานะครับวันเสาร์ตอนเช้าเมืองคง พี่น้องกำลังเดินครับ เดินมาแล้วครับ ฝั่งนี้จะเป็นปลาส้ม ปลารุ่งปลาส้มครับ ครับ ปลาปลา ล่าปลานิลบอก
ปลาร้าปลานิลจ้ะผสมปลาสวาย
ปลาสวายอันนี้
ปลาส้มปลาตะเพียนจ้า
ครับ เข้าไปดูให้หน่อยนะตาอีทพาเที่ยว
ค่ะ
ครับจะได้เห็นตัวเอง เห็นทั่วโลกเด้ ปลาส้มบุญร่วมโอ้อยู่ละกันเลยฮะ เลือกเอาเลยเนาะ
ค่ะ
เออใครจะชอบอันไหน
ไรก้างค่ะไรก้าง
จ้า นี่ลายก้างครับ อันนี้อะไรนี่แฮมเบอร์เกอร์ลูกชิ้นทอดชิ้นปลา โอ้อะไรเนี่ยเขาแจกฟรีไงเนาะ
ดูเป็นเท่าไหร่
เนาะหลายวายหรอ แจกฟรีครับ แจกฟรีนี่ โอ้คนหลายครับของถูก ขายขูดอะไรนะ
ห้าสิบเก้าบาท
นี่โอ้ถูกเนาะ โอ้ดูว่าครับของถูกคนลุมขนาดเลยแต่เขาแจกของฟรี <laughs> ครับครับรองเท้าครับถูกๆครับ คิดว่าจะแจกฟรีเห็นคนหลายเขามาดู <laughs> เอาเลยเอาเลย ฝั่งนี้จะเป็นด้านแมงทอดครับ ใหม่ๆครับ โอ้น่ากินมาก ดักแด้ ยำมะม่วง มะม่วงสดครับยี่สิบบาท น้ำจิ้มน้ำปลาหวาน ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับตาอีทพาเที่ยว ขอบคุณครับ ซูชิซูชิครับ หมดจะชุดเลยดิ เพิ่งลงอ่ะ ครับนี่ครับ อร่อยจริงครับเจ้านี้ทุกวันเสาร์ครับวันเสาร์ตอนเช้าตลาดเมืองคง ซูชิ ฝั่งนี้จะเป็นดำไอ้น้ำส้มคั้นเองครับพี่ วัดอะไรพี่
น้อยสิบบาท
ครับ น่ากินนะครับตลาดนัดวันเสาร์ครับอำเภอคง ผลไม้ครับละมุดโอ้ขายละมุดอย่างเดียวเลยจ้า สามห้าสามโลร้อย ยี่สิบห้าบาท อันนี้สตรอเบอรี่อย่างเดียวเลย น่ากินครับยี่สิบบาท อ่าก็ถูกเลย นี่ครับ น่ากินมากครับวันเสาร์ครับตอนเช้านะครับ อำเภอคงครับ
ทุกวันเลยเนาะ
จ้า ผักครับผักสดๆครับ สวัสดีครับปะทูครับ สวัสดีครับพี่ มาอีกแล้วเจอกันอีกแล้วทุกวันเสาร์อำเภอคงครับตอนเช้า มันติ๊บปะทู ครับ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับตาอีทพาเที่ยว ขอบคุณครับ ข้าวโพดต้มครับ ถั่ว สะเดาน้ำปลาหวานนี่นี่นี่
จ้า
โอ้น่ากิน น้ำอ้อยคั้นสดครับ ซื้อซื้อซื้อ ครับสตรอเบอรี่ครับ
ขอบคุณค่ะ ร้านนี้มีทุกอย่างค่ะ
สามสิบ ครับ แม่ค้าก็ใจดี
ของสวยๆจ้ะ
ไลฟ์สดไลฟ์สด
ครับ ไลฟ์สดจ้ะ
ค่ะ
ถ่ายคลิปถ่ายคลิปพูดพิษ เดี๋ยวต้องไปอัพลงอีกทีนึง
ค่ะ
โอ้หน่วยอย่างใหญ่เนาะขายหน่วยเท่าไรเจนี่สตรอเบอรี่
โลละสองร้อยห้าสิบเป็นไส้พิเศษนะเนี่ย
นี่ โอ้ จัมโบ้ครับ นี่แถมให้ยายยังแถมให้ยายยัง
ใหญ่กว่าจัมโบ้ แถมนะจ้า
นี่ฮะดีมากเลยครับ
ร้านนี้ใจดีจ้ะเลือกได้จ้ะ
แก้วมังกรครับ ส้ม เขาไปดูให้เด้งเด้อ ตาอีทพาเที่ยว ครับ